สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนคลับ ช่องปาปิรันยา ชาแนล ครับ หรือว่า เอฟ ซี แฟนคลับสร้างปาพีดีเซอร์วิสครับ ครับผมมือนี้ผมก็สิพามาเบิ่ง รถเกียร์ออโตเมติก สไตล์โมเดิร์น นะครับ ฟีโนโตใหม่ครับ สีสันใหม่ สีเขียวนะครับ เป็นรถเกียร์ออโต้นะครับเด้อร้อยยี่สิบห้าซีซีครับ สูบเดียวครับ single overhead camshaft สองวาล์ว ครับ เดี๋ยวผมสิพาย่างเบิ่งรอบๆคันก่อนนะครับ ตัวนี้ก็เป็นด้านขวาของตัวรถครับ งามไรครับผม ส่วนด้านท้ายของตัวรถก็จะเป็นรูปทรงแบบนี้ครับ สีสันใหม่นะครับ สีสันสดใส สไตล์ original คันนี้เพิ่งลงจากรถขนส่งจากบริษัทไทยยามาฮ่ามอเตอร์มาหมาดๆเลยนะครับ ผมก็เลยจับมาถ่ายรีวิวให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเลยครับ อ่ะ มาเบิ่งส่วนของด้านหน้ารถครับ มาพร้อมกับไฟหน้า รูปสามเหลี่ยมนะครับเนาะ ไฟส่องสว่างด้านหน้าเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ เทิงไฟสูงไฟต่ำนะครับแต่ว่าไฟเลี้ยวข้างซ้ายข้างขวายังเป็นหลอด ไฮโดรเจนอยู่คือเก่านะครับเนาะ แต่ว่าไฟด้านหน้าเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะครับ มาพร้อมกับล้อสี่ลวดนะครับ ล้อสี่ลวดขอบสิบสี่นะครับ เนี่ย ด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะครับ อ่า ดิสเบรกหน้า หนึ่ง pot นะครับ พร้อมกับจานเบรก แล้วก็รัดมาด้วยยางเบอร์เจ็ดสิบทับเก้าสิบสิบสี่นะครับเด้อ เป็นยางแบบมียางในนะครับ ตัวนี้ สำหรับในส่วนของล้อหน้าเนาะครับเนาะ แล้วก็มาพร้อมกับ โช้คหน้าแบบ telescopic นะครับ ซับแรงด้วยน้ำมันเด้อครับเด้อ นะครับ เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่งล้อหลังครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับ ก็เป็นล้อสี่ลวดคือกันครับ รัดมาด้วยยางแปดสิบทับเก้าสิบสิบสี่นะครับ เป็นยางแบบมียางในนะครับ สีสันสดใสครับ อ่า ในส่วนของด้านท้ายรถครับ บริวาบริวาสิเป็นไฟท้าย ไฟเบรก หรือว่าไฟเลี้ยวนะครับเนาะ ข้างซ้ายข้างขวาเนี่ยครับ ยังเป็นแบบหลอดฮาโลเจนอยู่นะครับเนาะ อ่า รุ่นนี้จะเป็น แอล อี ดี เฉพาะไฟหน้านะครับเด้อ ระบบเบรกด้านหลังก็เป็นดรัมเบรกนะครับ ระบบเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรก อ่า ระบบการสะเทือนหลังก็เป็นแบบโช้คเดียวนะครับ มาพร้อมกับสปริงโช้คสีดำเป็นแบบ unit spring นะครับเด้อเนี่ย นะครับ นี่คือด้าน ด้านซ้ายของตัวรถครับ ตัวนี้จะมีการสตาร์ทได้สองระบบนะครับ อ่า สตาร์ทเท้าก็มีนะครับนี่ ในส่วนของสตาร์ทเท้าฟีโน่ร้อยยี่สิบห้ามีมานะครับ ระบบที่สองก็จะเป็นสตาร์ทมือนะครับฟีโน่ร้อยยี่สิบห้าจะมีการสตาร์ทได้สองระบบครับผม ครับเดี๋ยวผมก็สิพามาเบิ่งปุ่มควบคุมต่างๆของตัวรถเนาะครับเนาะ ด้านซ้ายมือก็สิมีสวิตช์ไฟสูงไฟต่ำนะครับ แล้วก็ ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาแล้วก็แตรนะครับเนาะ ด้านขวาก็จะเป็นสวิตช์สตาร์ทมือนะครับ นะครับ ในส่วนของหน้าปัดเลื่อนไมล์นะครับ เกจน้ำมันกับเกจแสดงผลความเร็วแยกกันชัดเจนนะครับเนาะ นี่คือเกจบอกปริมาณของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เด้อ จะเป็นเกจแยกออกมานะครับนี่จะอยู่ข้างๆแต่ตัวใหญ่เนี่ย จะเป็นเกจบอกความเร็วของ ของรถนะครับ แล้วก็มีสัญญาณไฟเลี้ยว สัญญาณไฟต่ำไฟสูงไฟอีโคแล้วก็สัญญาณไฟเตือนปัญหาของเครื่องยนต์จะรวมอยู่ในจอใหญ่นี่นะครับเนาะแยกกันชัดเจนระหว่าง อ่า จอแสดง ความเร็วกับเกจวัดน้ำมันนะครับ ตัวนี้ยังเป็นไมล์แบบสายด้วยครับเด้อ เป็นสายไมล์แบบสายอยู่ไม่ใช่ดิจิตอลนะครับ เป็นจอแสดงผลแบบใส่ไมล์สายอยู่นะครับเนาะ ในส่วนของบังลมด้านหน้าด้านในนะครับ ก็จะมีช่องเก็บของน้อยๆอ่ะไว้สำหรับใส่ของได้อีกประมาณสามร้อยซีซีนะครับ อ่ะด้านซ้ายก็จะมีคือกันใส่ขวดน้ำได้ขวดหนึ่งครับนี่ ก็จะอยู่ใต้ ใต้เกแสดง ผลปริมาณน้ำมันนี่แหละครับ ครับ สำหรับฟีโน่ร้อยยี่สิบห้าเนาะครับเนาะ อ่าในส่วนของสวิตช์กุญแจนะครับ ส่วนมากสวิตช์กุญแจของรถยามาฮ่าทั่วไปจะเป็นแบบ multifunction นะครับ ภาษาบ้านเฮาก็บอกง่ายๆว่าโฮมกันอยู่นี่เบิดละครับ ทุกอย่างเลยบ่ว่าสิเป็นเปิดสวิตช์ เปิดเบาะล็อกคอนะครับเนาะ ตัวนี้เป็นแบบ multifunction จั่งใดตัวนี้ก็คือในเวลาบ่เมื่อเฮาบ่มีกุญแจเสียบอยู่นี่เฮาสามารถปิดรูกุญแจได้เลยครับ เนี่ย ปิดได้นะครับ แล้วก็จะบ่มีผู้ใดเอาหยังมาแหย่รูกุญแจได้ นะครับ การเปิดเฮ็ดจั่งใดนะครับ เปิดได้สองแบบเด้อครับเด้อ แบบที่หนึ่งก็เอาก้นกุญแจนี่ครับ เปิดแบบ manual นะครับ อ่ะเห็นไหมครับ จะเปิดออกมา แบบที่สอง รุ่นนี้จะมีกุญแจรีโมทนะครับ อ่านี่ครับ นี่คือกุญแจรีโมท ให้กดปุ่ม ปุ่มสีเทานี่ค้างไว้นะครับ แล้วตัวนี้มันสิดีดออกมานะครับ แต่ว่าตัวนี้ผมบ่สามารถสาธิตให้เบิ่งได้เด้อครับเด้อเพราะว่ารถเพิ่งมาลงรถยังบ่มีการอ่าต่อเข้ากับแบตเตอรี่นะครับ จะจะสามารถเฮ็ดให้เบิ่งได้ก็ต่อเมื่อรถใช้พร้อมใช้งานนะครับ ตัวนี้ยังเป็นรถใหม่อยู่นะครับ เนี่ย รีโมทตัวนี้ก็จะมีประโยชน์เรียกหารถเนาะครับเนาะ เวลาเราไปจอดไว้เราจำบ่ได้ว่ารถเราคันใดอาจสิมีรถแบบนี้จอดอยู่หลายคันเราก็กดปุ่มสีเทานี่ครับ รถก็จะมีเสียงดังตี๊ดตี๊ด ก็แสดงว่ารถคันนั้นเป็นรถของเราแต่ว่าถ้าเรากดปุ่มสีเทาแล้วเราล็อกตัวนี้ไว้เรากดแช่นะครับ มันก็จะช่วยเปิดตัวนี้แบบอัตโนมัตินะครับ นี่คือประโยชน์ของกุญแจนะครับ จะมีดอกธรรมดามาให้ดอกหนึงนะครับ สีสันสดใสครับผม สำหรับฟีโน่ร้อยยี่สิบห้าเดี๋ยวผมสิพาเบิ่งใต้เบาะครับ ว่าใต้เบาะฟีโน่ร้อยยี่สิบห้าตัวนี้สิเป็นยังไงอ่ะเปิดก่อนนะครับ อ่ะเปิดเบาะเรียบร้อยครับ เงยขึ้นเลย ในส่วนของใต้เบาะก็จะมีกล่องเก็บของนะครับ ห้องเก็บของตัวนี้ก็จะบ่ใหญ่ปานรุ่นอื่นๆของตระกูลยามาฮ่านะครับ แต่ว่าก็มีนะครับเนี่ย ก็ใส่ได้พอประมาณนะครับ ส่วนท้ายมาก็เป็นถังน้ำมันนะครับ เลยถังน้ำมันไปก็จะเป็น เลขตัวถังนะครับ เนี่ย เลขตัวถังของรถนะครับเนี่ย แล้วก็จะมีสติกเกอร์ติดอยู่ในกล่องนะครับ บอกวันเดือนปีที่ผลิตรถนะครับ เนี่ย ในส่วนของด้านใต้ของเบาะ ก็จะมีบอกว่า อ่ารถรุ่นนี้เหมาะกับน้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองไทยแบบใดเนาะครับเนาะทางบริษัทผู้ผลิตเพิ่นก็ได้ติดมาให้เลยนะครับ อ่ะนี่คือส่วนของใต้เบาะเด้อครับเด้อ นะครับ ก็มีกล่องเก็บของอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่ใหญ่คือรุ่นอื่นเนาะครับเนาะแต่ว่าก็ก็มีใส่ของได้นะครับ เวลาปิดเราก็กดลงเลย เนี่ยล็อกแล้วครับ อ่า แต่อยู่ปลายเบาะนะครับอยู่ปลายเบาะ ก็จะมีขอเกลียว ขอเกลียวไว้สำหรับห้อยของเป็นถุงพลาสติกนะครับรับน้ำหนักได้อยู่ประมาณสามกิโลนะครับขอตัวนี้ ในส่วนของฟีโน่ร้อยยี่สิบห้านะครับเนาะ ตัวนี้เป็นเกียร์ automatic ระบบเกียร์ ซี วี ที นะครับ สีสันใหม่สดใสครับงาม นะครับ จะเป็น clean clean แหน่จังหน่อยนะครับเนาะจะบ่ค่อยมีลายสติกเกอร์ ในส่วนของด้านท้ายก็จะมีคำว่าฟีโน่นะครับแล้วก็ร้อยยี่สิบห้า เป็นโลโก้แบบ สาม ดี นะครับ เป็นตัวหนังสือสีเงิน นะครับติดอยู่ท้ายสองข้างซ้ายขวานะครับเด้อ รุ่นนี้จะบ่ค่อยมีสติกเกอร์นะครับ ส่วนกระจกมองห่างของฟีโน่ก็จะเป็นสีดำนะครับ ตัดกันกับสีเขียว นะครับ เป็นล้อสี่ลวดนะครับ ไม่สาย ระบบเบรกก็เป็นดิสหน้าดำหลัง แต่ว่าบ่มีระบบ เอ บี เอส นะครับ โอ้งามงามงามครับ เพิ่งมาลงรถเมื่อเช้าเลยได้นี่ครับนี่ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็พามาเบิ่งฟีโน่ร้อยยี่สิบห้าเนาะครับเนาะ รถสไตล์โมเดิร์นเกียร์ออโตเมติกร้อยยี่สิบห้าซีซี หนึ่งสูบนะครับ single overhead camshaft สองวาล์วระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับเด้อ เอาผู้ใดมักรถรุ่นนี้ก็ติดต่อสอบถามได้ที่โชว์รูมยามาฮ่าใกล้บ้านนะครับ สำหรับค่าโตขายหน้าร้านนะครับ ตัวนี้อยู่ห้าหมื่นห้าร้อยบาทนะครับ ค่าตัวราคารถฟีโน่ร้อยยี่สิบห้าตัวใหม่นะครับ อยู่ที่ห้าหมื่นกับห้าร้อยบาทนะครับ ราคาหน้าร้านเด้อ อ่าผู้ใดสนใจก็ติดต่อยามาฮ่าโชว์รูมยามาฮ่าใกล้บ้านทันเลยเนาะครับเนาะ อ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องปลาปิรันยาให้ในเด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับผม ว่าคลิปหน้าผมสิพาไปเบิ่งรถรุ่นใดสิถ่ายรถรุ่นใดให้เบิ่งก็กดติดตามไว้ครับ กดกระดิ่งไว้นำเด้อครับเด้อ เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ สวัสดีครับ